ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป กาลเวลาที่เปลี่ยนผัน ย่อมต้องมีเกมใหม่ใหม่มาเสมอ
แน่นอนครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเกม เกมอนิเมะมาใหม่ ของ Roblox อีกแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมภู ในช่อง pugreen channel อีกเช่นเคย และวันนี้นะครับ อยู่กันในเกมอนิเมะมาใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับระบบเกมใหม่ที่คล้ายๆ คุ้นเคยกับเกมบางเกมใน Nintendo Switch นะครับนะ นั่นก็คือ Shonen Smash นะครับเป็นไง คุ้นๆไหมนี่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับนะ เกมระบบเกมดีไหมครับนะ ก็ระบบการเล่นก็จะคล้ายๆกับเกม Super Smash ใน Nintendo Switch นะครับทุกคนนะ นี่ผมจะไปเล่นกัน ก็เกมนี้นะครับ มีตัวละครให้เลือกมากมายนะครับ ในการ์ตูนอนิเมะอย่างเช่นที่ผมเล่นอยู่ก็คือลูฟี่นะ เราเข้ามาก็จะมีให้เลือกตัวละครอยู่4ตัวนะครับ มีโงกุน นารูโตะ อิจิโกะ ลูฟี่ แล้วก็มีท่าสร้างดาบนะครับทุกคนนะ แล้วก็มีตัวละครนี่ มากมายเลยนะ มีจากดราก้อนบอล นารูโตะ วันพีซ บีท โจโจ้ เรื่องอะไรวะเนี่ย แล้วก็อันนี้ครับโบโคโนฮีโร่ แล้วก็เซเลเยอร์ แล้วก็พวกอันนี้ต่างๆนานานะทุกคนนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะลองไปเล่นในโหมดฝึกซ้อมก่อนเลยแล้วกัน เข้ามาแล้วนะครับกับโหมดฝึกซ้อมของเกมนี้นะครับนะทุกคนนะ ก็เนี่ยเห็นไหมคุ้นๆไหมนี่ คุ้นๆกับเกมบางเกมใน Nintendo ไหมครับทุกคนนะ ก็นะครับนี่ กระโดดไปได้ แล้วก็ต่อยครับนี่ ไป แล้วต่อยนะครับนะ นี่ครับศัตรูเราก็จะเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างเงี้ยค่าเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีสิทธิ์แพ้หรือตกจากเวทีนะครับ ก็แพ้ไปเลยเห็นไหม นี่ แล้วก็กด2ทีก็คือวิ่ง นี่ ต่อยไป ผมกดตัว J นะครับ ตัว J คือการต่อยนะ ตัว J ต่อย สามารถคอมโบได้ นี่อย่างนี้ คอมโบ มีคอมโบอยู่นะทุกคนนะ ฝึกเล่นไปเดี๋ยวก็เป็นเอง นี่ แต่ผมก็คอมโบไม่ค่อยเก่งหรอก ต่อมานะครับ ตัว K นะ ตัว K ตัว K คือแบบว่าถ้าต่อยหมัด ulti นี่ ไม่เชิง ulti หรอก ก็แค่ต่อยหมัดเอาจริงนะทุกคนนะ เพลง ลืมปิดเพลงด้วย นี่ครับ ส่วนตัว K เนี่ยสามารถคอมโบได้ นี่ครับ กดพองนี่อย่างนี้คอมโบ ฮึบ เนี่ยพองขึ้นไปแล้วก็ ตุ่มอย่างนี้เท่จังวะ โคตรเท่เลย นะนี่ต่อยมาปืนกลได้ไหม นี่ โอ้เฮ้ย นี่ปืนกลปืนกลกดไงวะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว นี่ ต่อไปนะครับก็คือบล็อกนะ กดตัว L นะครับตัว L บล็อก อยากเปิดเสียงมาเลยจริงๆแต่แม่งลืมเปิดเพลงเข้าตัวนะเข้าเกมมา แม่ง ก็ประมาณนี้นะลองไปเล่นกันในโหมดแบบว่า เอาธรรมดาดีกว่านะ จะออกไงวะเนี่ย เอาละครับทุกคนนะเรามาเล่นกันในโหมดแบบว่า PVP กันดีกว่า มา นี่ 2v2 นะ หลัก 1v1 อ่ะ 1v1 มันมีคนเล่นอยู่ใช่ไหม นะ เราสร้างห้องดีกว่า มาคนมาละ ในที่สุดจะได้ต่อยอีกทีนี่ เฮ้ยบักบักบักว่ะบักบักบักที่หายละบักที่หาย โอเคบินขึ้นไป อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่ครับ นี่ไปใครวะเมื่อกี้อะไรกูจะตาย เอาไปดิ นี่ นี่บินขึ้นไป เฮ้ย โหรุนแรงมาก กูสับสนหมดแล้วใครเป็นใคร นี่ หนึ่ง โอ้โหแม่ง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  ตรุมบอลกันมากครับ ตรุมบอลตรุมบอลเหลือเกินตรุมบอลกันเหลือเกินฮะ ตรุมบอลกันเหลือเกิน แตกไปหนึ่งคน แตกไปเดียว นี่ไอโดนไหม ไอโดนไหม ม็อบม็อบนี่ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้เอาอะ เฮ้ยกดร่างสองไงวะ กดเปลี่ยนร่างไงกดไม่เป็น กดมั่วกู หายกูจะแตก บินขึ้นก่อน นี่ นี่เอาไป ไปกิน ม็อบม็อบม็อบแย่แล้วม็อบเอาจริงครับเอาจริง ผมแตกครับทุกคนนะ โอ้โห ครับตรุมบอลมาก โอ้ยโดนยำโดนยำโดนยำ นี่เอาไป โอ้โห โอ้โหมันเอาจริงกัน แบบว่านั่นทุกคนนะแต่ละคนที่แบบว่า โอ้โหผมนี่ กูไม่มีที่จะยืนนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ละคน เฮ้ยแตกหนึ่งแล้วครับ โอ้โห นี่เอาไป ม็อบมึงแตกแล้วล่ะ กูเนี่ยแตก นี่เอาไปเจอตีนยางยืด โอ้โหโอ้โห ผมจะตายแล้วเนี่ย ตายรอบสองเนี่ยเฮ้ยตายแล้วครับ จะตายแล้ว นี่ลูฟี่ไป เกียร์สองเกียร์สองกูทำไม่เป็นเว้ยเกียร์สองเนี่ยเฮ้ย ไปแล้วกูแตก นี่เฮ้ยเฮ้ยแตกแล้ว แตกร้อยครับ ก็เกมมีประมาณนี้ครับนะทุกคนนะ ก็เล่นคล้ายๆ Super Smash อะทุกคน เดี๋ยวผมขอดูตัวละครดีกว่าว่าซื้ออะไรไปยัง โหยัง0 บาทอยู่เลย ยัง0 บาทอยู่เลยซื้ออะไรไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะถ้าใครชอบวิดีโนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องpugreen channel ด้วยไปละ